ข้อไงจำลองเหตุการณ์เฟรดดี้ตรง
ไหนวะ
เฟดดี้จะลงมาล้างบาง
ไอเครื่องบินอะไรอ่ะ พี่กาม
ไหน
พี่กามเฟรดดี้มาแล้ว
อ้าว
What is happening?
เฟรดดี้มาแล้ว เย้นี่เกมที่ดีสุดในโลกมันแล้วมันไล่กูอยู่ไอ้เหี้ย พี่กามอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนยังหาไม่เจอ
กูอยู่กับ เฮ้ยนั่นใครอ่ะวิ่งเร็วๆอ่ะ
Gotta go fast.
กูโดดโดดไป
พี่เดมดีเร็ว
อยู่ไหนวะ
กูโดดอยู่เนี่ย อยู่กับพี่เดมเนี่ย
กูโดดอยู่
เฟรดดี้มันลงมาแล้วเฟรดดี้มันลงมาแล้ว แอนิเมชันเปิดตัวโคตรเหี้ย
ยังไงวะ
ขี่ฮอมาเลยมันปล่อยแอนิเมชันนี่กลับมาแล้วเอ้ย
เอ้าดำเลย
เอาดำเลย
มึงอยู่ไหนอ่ะอุ้ยเหี้ยเหี้ย
โคตรมืดเลยเฮา
ไอ้
เฮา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 
พี่เดมผมกลัวผมกลัว
กลัวกลัว
animatronic ออกมาแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วิ่งหนี
ทำไม
เสียง
เฟรดดี้
มันมืดจังอะ
เกมโคตรดังเลย
จนถึง 6 โมงเช้า
กูมองไม่เห็นเหี้ยเลยตาลิบันตาลิบันระวัง
จริงโคตรมืด สีดำ สีลังกาเปล่าไอ้เหี้ย
ตาลิบันระวังนะ ตาลิบังลิบังตาลิบัง
ตะลิบังตะลิบังตะลิบัง
เอาอยู่ในเมืองซะแล้วเหรอ
ตะลิบังตะลิบังตรง
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เหี้ย
เอาเกิดอะไรขึ้น
<laughs> โอเค
กูรู้แล้วทำไมมันอยู่ดีๆมันไล่กูมันไม่ไล่กูคือมันวิ่งเร็วเกินไปเว้ยมันวิ่งเป็นเส้นตรงใช่ไหมแล้วมันเร็วเกิน มันก็เลยวิ่งมันเลยวิ่งทะลุกูไปไหนไม่รู้แล้วมันก็ค่อยวิ่งสวนกลับมา
อ๋อ
memory เสร็จ
มันวิ่งทะลุกูใช่ไหมมันก็เลยเลยเว้ยตีมันเลยไม่ขึ้น แล้วมันวิ่งผ่านมันก็ตีก็กลับมาไอ้เหี้ย
ความเร็วระดับปีศาจ
เลิกไล่กูเถอะไอ้เหี้ยกูขอหรอมันไล่กูคนเดียวเลยเนี่ยเอ้ามันโดดขึ้นฟ้าอีกแล้ว
อะไรว่าเกมผีเหรอ
ไม่เกมสงครามตาลิบัน
ดู
เก่ง
จำลองตาลิบันปะทะอเมริกา
ดู
เกมวิ่งเล่น
ดูแค่ชื่อเกมก็รู้เนี่ย
ไอเกมโรสที่พี่มีเล่นผมก็แนะนำนะครูขอคิดเครดิตเลย ไวชนะขาดครับ
จับเทียร์อะไรอะ
มันปรับเปลี่ยนวงการเลยอะ
จบแล้วแล้วลินอ่ะ แล้วลินก็
ลินกากลินกาก
โชว์ตีนเลย
ไม่กากหรอกแต่แบบมันเป็นลูกน้องซีโรไบซีโรไบเป็น founding father อะเป็นไททันตัวแรกอะ มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจ impact ที่มันมีไหม
ต้องมา
ฮะ
ไม่ทำ femboy เลย
อะไร มันจะเขียนว่าอะไร เร็ว
เฮ้ย เฟดดี้ดูไม่มีความสุขอะไรก็ไม่รู้ no more
ๆอะไรอะ
โอ้
จะเร่งความเร็วเหรอ
เฮ้ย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 
โอ้
อ๋ออ๋อ
โอ้ my fucking god
Get out หมายความว่าไง
เออ อยากกินเลย
เสียงโคตรดัง
โอเค
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเฟรดดี้ไม่เห็นหน้ากูเว้ย
ฮะมันพังบ้านเหรอ
แม่งมันมึงกดดีสามรอบ
อะไรวะ
ว่ามึงฆ่ากูเหรอไอ้เหี้ย บักกำมึงลองเปิดเสียงดู
ไม่เปิด
บักกำเชื่อกูบักกำ
เหรอ ไม่เปิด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 
ฮัลโหล ไม่ได้ยินมึงแล้วบักกำแต่มึงต้องเปิดเสียงดู
อ่าบิน
ไม่บอกเลย นี่ไงเอาออกแม่งบอก
มึงเชื่อกูเว้ย
ให้กูเปิด
ตอนนี้กูหูดับไปละ
ไม่เปิดเสียงเสียงบอกเสียง
ไอ้ยมันขี้ตื้อจังวะ
ต้องถึงเวลาแล้วโว้ต้องคุยแล้วโว้ยพี่
โอเค ออกก่อน แล้วอย่าหายุ่งกับ เฟรดดี้ในอากานิสถานนะ
อย่าไปยุ่งกับเฟรดดี้เซิร์ฟอเมริกานะ
อ๋อเซิร์ฟเวอร์ shutdown
อ้าว
เฟรดดี้เซิร์ฟอเมริกามันน่ากลัวว่ะ
คือแบบ เห็นอิสราเอลปะทะอเมริกามันแม่งปล่อยเฟรดดี้ไปมันก็ชนะแล้วมันเออไปไว้เนี่ย
<laughs> แล้วสรุปเราทำไงอะทำอะไรต่อ
ไม่รู้ช่างหัวแม่ง
เลยนะอเล็ก อเล็ก ชอบการคุณ
この身をもあなたを守り導こう。
課長かしら。西風に乗って出発。
何か用ですか？見よ、この神を高く万物を再構築しましょう。
いけ。
魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。
狂うがいい。見よ、この神を万物を再構築しましょう。魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。
そろそろ西風に乗って出発。
狂うがいい。魂を狙い撃つ。見よ、この神を万物を再構築しましょう。
ไม่ต้องขยับเทิร์นนะไม่ต้องขยับเทิร์น
狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。見よ、この神を万物を再構築しましょう。狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。見よ、この神を万物を再構築しましょう。魂を狙い撃つ。
いいアイデア、いける。
そろそろ西風に乗って出発。
狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。見よ、この神を万物を再構築しましょう。
いけ。
狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。魂を狙い撃つ。狂うがいい。
魂を狙い撃つ。狂うな。見よ、この神を万物を再構築しましょう。魂を狙い撃つ。狂うな。
いく、西風に乗って出発。
魂を狙い撃つ。狂うな。
ในมี
ฟูลแซก
อ๋อข้างในไม่มีหนังหมีละ
น่าไม่เยอะหรอกนะมี
หึ
มันไม่ค่อยต่างจากอัลฟาวูหรอก
อ๋อ
ไอของอะแค่มันได้ไอกอเล็ก
ข้างในเอาไปเลยก่อนเลยอะ
โอเค เดี๋ยวขอเนื้อกัน
เฮ้ยอยากได้ไรเฟิลเปล่า อยู่ข้างหลังอ่ะ
มีอยากได้มีอยากได้
ถอยไปรับสิ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
มิก
ฮะอะไรเหรอ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่ข้างหลัง เดินหนีเดียวไหม
วางไว้ข้างๆไว้
ล้มเลย
โอ้ โน
โอ้ยเหี้ยเละเละหมด
ทำเฟรดดี้ตก
แล้ว
อะไรมาอีกเนี่ย
เธอดี
อ๋อชนเผ่าไง
นี่เป็นความผิดของฉันเอง
มันเผามา
ฟาสแบร์กูตกเลยเนี่ย
ผิดเลย
ฝนมันก็ตกอีกกู
มันกวาดเรียบเลย ไม่เดี๋ยวพ่อ
โดนแค่แดงเหลาหัวสามนัดตายห่าเลย
ใช่
ไม่เป็นสเกลในเบสล็อกเหรอพี่
ไม่อะมันต้องอยู่ใกล้อะ
ทเวิร์ก
เซิร์ฟมัน ping เหรอเนี่ย
นำโชคช่วยหน่อยกูนิ่งอะ
อะไรวะ
ไม่ต้องละ
เส้นมาดูเลยมันฉันเห็นเป็นเหมือนเราปะ
ไอ้พวกพี่ไหน
โอ้
เส้นเห็นทเวิร์กไหม
ฟื้นด้วยเลือดครึ่งหนึ่ง
ใช่ไงมันได้ครึ่งหนึ่งตอนชุบ ฉันไม่ใช่หมอนะ
โอลิเวอร์
คุณไม่ใช่หมอ
มันขำอะไรกันว่ามันต้องมาจากพุกที่ไหนสักที่หนึ่งแน่เลย มันขำเหี้ยอะไรกัน
ก็โดนด่าว่าที่ติกอะ แต่บอกไม่ใช่หมอ
ป้าเอ้ย
เลยให้เคียหมีเลิกจะกระตุกทีนึง
โอ้ย เฮ้ยไม่มีมันตู้เป็นชื่อเนี่ย
ปล่อยปล่อยให้มัน twerk ไปละ
ยกซ้าย
แล้วก็ ต้นที่พันเนี่ย ยังกินมาครบชาติหนึ่งยังรู้เรื่องเอาที่ยังไงเนี่ย
คือกูตอนนี้คือกูไม่สามารถเอาหมีออกมาได้แล้วมันรวมร่างกับโต๊ะเก็บของแล้ว
บักเก่ง
ต้องมาดูเลยดิเซนคอหักนะ
เฮ้ยใครอยากได้ชุดเหล็กอีก
เฮ้ยมีชุดเหล็กเหรอ
เออกุชชี่
ไม่ได้สู้มึงอย่าเอา
ของหลุดออกมาหมด
มิก
ใครไม่ใช่อ่ะ
จะเอาไหม ไม่ต้องเนี่ยชุดแดงเลย
ใช่ชุดแดง
ใครก็ได้มาเอาหมีออกจากแท่นนี้นี่ก็กูเอาออกไม่ได้
ไม่ทำโชว์กันอ่ะยังไม่ใช่
ไม่ทำไงวะ
กูงัดออกไม่ได้
เฮ้ย
ไม่
อย่ามาไปเผานะเด็บเอ้ยอย่าไปเผานะเด็บ
ต้องทำเองนะ
วางไว้ตรงแท่นบูชายันเนี่ยขู่ไว้
นี่ไงสัตว์เลี้ยง
อ้าเหี้ย
สัตว์เลี้ยงที่ไม่มีวันตื่น ไม่มีวันตื่นเอ้ยทำอะไร
นี่มันตื่น
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
อนาจารย์นะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไม่เหนือธรรมชาติที่หาเลย
จริง อืม แบบเนี้ยนะอ้าว เอาแบบส่งไกลโอ้ยโกเอ้ย What?
ついてこれるバカだ。次の景色を見せてやる。
I hate this.
いいか、覚えとけ下手くそども。俺にとってボールは友達でも何でもなく、俺を輝かせるためのただの球体下僕だ。ピッチの上じゃ俺がキングだ。
King, do something. อ่ะ ยิงเข้าโกตัวเองครับหมี หาจังหวะถูกได้แล้วอะ จะว่าไปมีบางจะบอกนั่นคือคลิปบางอย่างไม่มีอะไม่รู้จะเอาอะไรไปใส่เอาง่ายๆ